ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยดีเจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยไฟช็อตแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยดีเจ
พ่อครับเดี๋ยวผมขอเดินไปสำรวจแถวๆนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอาบน้ำ
อ่าได้แต่ดีเจเอาคีย์การ์ดอีกอันไปด้วยนะเผื่อพ่อพาน้องไปเดินเล่นข้างล่างพ่อจะได้เอาอีกอันไปเข้าใจไหม
ครับ ครับ
โอเคได้ ไปเลยอ่ะน้องเดี๋ยวพ่อนอนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพาไปเดินเล่นนะคะ
โอ้ตรงนี้มีสระน้ำด้วยเดี๋ยวเย็นๆชวนน้องมาเล่นดีกว่า ตอนนี้ร้อนจังเลยกลับไปอาบน้ำดีกว่า ว้าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมีสระน้ำด้วย แล้วตอนเย็นพอกินข้าวเสร็จเราก็จะไปเล่นน้ำโอเคอาบน้ำก่อน Feel the world make it a better place for you and for me and my human race that I เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วไปเล่นโทรศัพท์ดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว ไหน ไหน เฮ้ยโทรศัพท์หมดแบต ไม่นะต้องรีบชาร์จก่อน ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยดีเจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยไฟช็อตแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยดีเจ เป็นไรไหมลูก
ครับ ผมผมถูกไฟดูดครับ
อ๋อ พ่อรู้แล้วเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วไปเสียบที่ชาร์จแบตใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีหลังอย่าทำนะลูกเข้าใจไหม
ครับ
คนน้ำเนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้าให้เราโดนไฟช็อตได้แล้วมันอันตรายถึงชีวิตเลยเข้าใจไหมครับ
ครับ
เออและที่พ่อถีบเมื่อกี้อ่ะมันเป็นการช่วยชีวิตที่ถูกต้องนะเพราะถ้าเราไปจับอย่างเงี้ยเราจะโดนดูดไปด้วยเออ
ครับ
ไปทุกคนจำไว้นะครับเวลาตัวเปียกอย่าเสียบปลั๊กเด็ดขาดนะครับเช็ดมือให้แห้งก่อนนะครับไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี
คิดดีทีวี เย้